มีการซื้อขายที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือนสามก ต่อมาภายหลังมีการตรวจสอบพบว่าที่ดินแปลงที่ซื้อขายกันเนี่ยก็คือที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสามกแปลงดังกล่าวเนี่ยออกทับซ้อนกับที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง หรือหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน การออกหนังสือแสดงสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยก็คือนสามกดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นการออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา หกสิบเอ็ด ที่ดินพิพาทเนี่ยย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของสปกตามมาตรา สามสิบหก ทวิแห่งกฎหมายปฏิรูปที่ดิน ซึ่งสปกเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ แต่การเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกรรมสิทธิ์ของสปกเนี่ยมันไม่เหมือนกับเจ้ากรรมสิทธิ์ในฐานะแบบเอกชน แต่แต่นี่เป็นแบบฉบับเจ้ากรรมสิทธิ์ของหน่วยงานรัฐก็คือถือไว้ครับเป็นเจ้ากรรมสิทธิ์แต่ถือไว้เพื่อจัดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนตามกฎหมายและอนุบัญญัติที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเอง